การขับเคลื่อนการเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายขยายโอกาสและส่งเสริม การดำเนินชีวิตตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร
มีพื้นที่เป้าหมายปี 2567 จำนวน 7 หมู่บ้าน ตำบลนาตาล
1 ด้านการลดรายจ่าย ครัวเรือนปลูกผักสวนครัวและเลี้ยงสัตว์เพื่อการบริโภคชุมชน มีการปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคง ทางอาหารมีการทำกระถางจากไม้ไผ่ และจัดกิจกรรมบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ครัวเรือนปลอดอบายมุขหน่วยงานและชุมชน แสดงออกถึงการปลอดอบายมุขห่างไกลยาเสพติดมีการจัดกิจกรรมรณรงค์อย่างต่อเนื่อง ครัวเรือนลดต้นทุนในการประกอบอาชีพมีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายการลดต้นทุน การประกอบอาชีพมีการใช้พลังงานทดแทน 2 ด้านการเพิ่มรายได้ ครัวเรือนมีอาชีพเสริมเช่นการทำผ้าย้อมครามการทำเสื่อจากต้นกกและกระเป๋าจากต้นกก และการทำไม้กวาดดอกหญ้า โดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานในการส่งเสริมองค์ความรู้ ครัวเรือนใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมเช่นการใช้ปุ๋ยชีวภาพและพลังงานทดแทน หมู่บ้านมีการยกระดับรายได้อาชีพเดิมมีการรวมกลุ่มพัฒนาอาชีพ ได้รับการอบรม ด้านการพัฒนาการผลิต และการบริหารจัดการเงินทุน เพื่อให้ได้ผลผลิตมากขึ้น และมีคุณภาพดีขึ้น เช่นกลุ่มทอผ้ากลุ่มทอเสื่อ เป็นต้น 3. ด้านการประหยัด ครัวเรือนมีการออมทรัพย์สมาชิกในครัวเรือนมีการฝากเงินไว้กับธนาคารและกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตมีการส่งเสริมการออมในรูปแบบ ธนาคารขยะด้วย 4. ด้านการเรียนรู้ ชุมชนมีการสืบทอดและใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น มีการส่งเสริมการเรียนรู้การทำผ้าย้อมคราม และมีลวดลายเอกลักษณ์คือลายมัดหมี่นาตาล ครัวเรือนมีการเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตประจำวัน โดยมีศูนย์ เรียนรู้ทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาในตำบลนาตาลเป็นแหล่งเรียนรู้ 5. ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน ชุมชนใช้วัตถุดิบอย่างยั่งยืน ในการประกอบอาชีพชุมชน มีการใช้วัสดุหรือทรัพยากร ที่มีอยู่ในชุมชนอย่างคุ้มค่า และประหยัดในการประกอบอาชีพอย่างการทอเสื่อจากต้นกก และการทำไม้กวาดดอกหญ้าจากแขม โดยมีการวางแผนจัดหาทรัพยากรทดแทนควบคู่กับการอนุรักษ์เช่นการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ทดแทนการดูแลรักษาแหล่งน้ำป่าไม้ และสิ่งแวดล้อม เป็นต้น ชุมชนปลูกต้นไม้ให้ร่มรื่นเป็นหมู่บ้านน่าอยู่ชุมชน ส่งเสริมให้มีการปลูกต้นไม้ บริเวณที่สาธารณะถนนในหมู่บ้าน บริเวณบ้านหรือที่ว่างในหมู่บ้าน และมีการดูแลรักษาอย่างต่อเนื่อง ครัวเรือนมีการจัดบ้านเรือน และจัดเก็บขยะมูลฝอยที่ถูกสุขลักษณะ
6 ด้านการเอื้ออารีต่อกัน ชุมชนมีการดูแลช่วยเหลือคนจนคนด้อยโอกาส และคนประสบปัญหา หน่วยงานและชุมชนลงพื้นที่ช่วยเหลือครัวเรือนที่ได้รับความเดือดร้อน มีการซ่อมแซมบ้านให้ผู้ยากไร้ และมอบของให้กับครัวเรือนด้อยโอกาส
ด้านการดูแลสุขภาพ เพื่อให้เป็นหมู่บ้านผ่านการประเมินเป็นหมู่บ้านปรับเปลี่ยน พฤติกรรมสุขภาพ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคำขาร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลนาตาลจัดให้มีกิจกรรมในการดูแลสุขภาพ การรับประทานอาหารที่ครบ 5 หมู่และส่งเสริมการออกกำลังกาย ด้วยการเต้นแอโรบิกทุกวันพุธ